กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมแฮปเอาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่แบบเกม Minecraft PE เป็น part ที่สามแล้วครับวันนี้ก็จะมาทำอะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาตามชมไปพร้อมๆกันนะครับบางทีก็อาจจะ เปลี่ยนพื้นบ้านหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวก็ปรับปรุงแล้วก็หาอะไรมาทำ อะไรที่จำเป็นในตอนนี้นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำอยู่ เก็บเหล็กไปให้หมด แล้วก็จะขึ้นไปข้างบน ซึ่งวันนี้ผมจะ ปรับปรุงสภาพบ้านแล้วก็ทำเป็นทางลงมาเหมืองตรงนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็โยน creeper โจมตีไปนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้เสียหายมากมายอะไรมันก็จะมีอาการ เละนิดนึงแต่มันจำทางกลับไม่ได้นะครับโอเค คือผมจะทำ ทางใหม่ แล้วก็เปลี่ยนสภาพเพราะว่ามันดูรกนะครับผม โอเค รกมากเลย ตรงนี้ก็มีหยักใยข้างล่างด้วย รับไม่ได้ ก็นี่ใส่แทน นี่ก็ไม่ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแต่เห็นนิดนึงก็ไม่เป็นไร สำหรับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก็จะเอาไว้ตรงนี้เพื่อ ที่จะ มียาอะไรมาช่วยพวกเขาได้นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นบ้าน เริ่มแรกของเรานะครับ เก็บไว้ เดี๋ยวไว้กิน <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะทุบตรงนี้ออก หรือเปล่า ทุบออก นะครับ โอเค เอาทิ้งตรงนี้จะเอาทิ้งนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นและมันก็รกหูรกตาไปหน่อย ดินเอ่อต้องได้ทำพั่วอีกนิดนึง พั่ว พั่วต้องใช้ เป็นพั่วหิน สักสองสามอันแล้วกันเพราะว่ามันต้องได้ใช้เยอะนะครับ ถ้าไม่ใช้เยอะมันก็จะทำไม่ได้ ขอขุดลงไปนิดนึง <coughs> รู้สึกว่าผมเริ่มจะเป็นหวัดนะครับผมเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงในเมื่อวานนี้ ฝนตกแป๊บเดียวนี่ผมก็จะเป็นหวัดแล้วนะครับมันอาการมันเจ็บคอ ก็ ไม่รู้สิ ยังไม่ได้กินยาเลยก็ปล่อยทิ้งไปก็ เดี๋ยวก็ไม่ดีอีกนะครับ แล้วก็ป่วยจริงขึ้นมาอีกก็โทษใครไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะครับผม <coughs> โอเคตอนนี้ก็ ตัดไม้ตรงนี้ทิ้งไปรู้สึกว่า รก มากๆสงสัยคงจะต้องได้ทำไฟแช็กมาเผาทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็ด้วย <coughs> น่าจะได้ตัดหลายต้นเหมือนกันนะผมว่า ตัดหลายต้นอยู่ ตรงนี้ใช่เปล่าตรงนี้ไม่ใช่ เห็นไหมถ้าถ้า ตัดตรงนี้เนี่ยยิบเรียบร้อยนะครับผม ตัดทิ้งก่อน จะได้จุดทิ้งทิ้งไป ถ้ามันตรงกับรากไม้เนี่ยถ้าใบไม้อยู่กับรากไม้เนี่ยมันจะ มันจะไม่หายไปนะครับผมเพราะว่ามันมีไม้ไว้เลี้ยงนะครับ โอเค เท่านี้ก็น่าจะ เท่านี้ก็น่าจะโอเคนะครับ <coughs> โอ้เจ็บคอมาก ไม่มีต้นไม้แล้วมันก็จะ ไม้ใบไม้มันก็จะไปเกิดอีกนะครับ ตรงนี้ก็ด้วย ตรงนี้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลยจริงๆ ผมต้องได้ลงไปหาเลสโตนเพราะว่า จะทำอะไรสักอย่างนะครับ ทำอะไรวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ขอปรับปรุงหนทางหนเทิงก่อนเพราะมันยังไม่ได้ปรับตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วซึ่งไปหา ดินหาแร่อยู่มันก็ต้องไม่มีเวลามันก็ต้องมาทำตอนนี้นะครับ ดูออกไปมันจะดูดีขึ้นโอเค ตรงนี้ก็ด้วยชูการ์เคนไม่เกิดเลยฮะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจ ปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อวาน สรุปคือต้องได้รอต่อไปนะครับ โอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยครับจะดูสง่าขึ้น ตรงนี้ต้องได้ไฟแช็กมาเผาเพิ่มเติมถ้าเกิดว่ามันยังหายไม่หมด ตรงนี้ก็ต้องได้ตัดทิ้ง เพราะมันไม่โอเค ตรงนี้ต้องได้เอาดินกลบเพราะว่าส่วนดินมันหายไป เออเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ลบลบ ตรงนี้ใช่เหรอ ทำไมสระน้ำมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ แทนที่จะไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้มันจะดูดีกว่า แต่ว่ามันก็ได้เป็นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำเอ่อ ทางมาตรงนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะ โอเคนะครับตรงนี้ นี่ครับแล้วก็แค่เดินอ้อมมาอย่างนี้ บางทีอาจจะรื้อบ้านหลังนี้ออกนะเพราะว่ามันไม่สวยเลย ทุบทิ้งไป ยายแมงมุมดูมันมันดูแบบ ดูไม่ใช่บ้านเลยอะ มันดูเป็นแบบขยะไปเลยนะครับ โอเคแบบนี้ก็โอเคแล้ว หิน เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จ แต่น่าจะได้เปลี่ยนแปลงอะไรนิดนึง โอเค ตรงนี้โอเคแล้วนะครับผม ตรงนี้ยังไม่โอเค เดี๋ยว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 ขาดดินนี่สิ ขาดดินไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ดินมันก็โอเคอยู่ แต่ต้องได้ทำบันไดเพิ่มนิดนึง ทำบันไดเพิ่ม หืม นี่ใช่ไหม โอเค ข้ามอีกแล้ว น่าจะได้นอน นอนก่อนเอาหญ้าออกก่อน รู้สึกว่ามันรกมาก ตรงนี้ก็ไม่ไม่ไม่ใช่เลยนะครับ ตรงนี้ สงสัยต้องได้ขุดออกแล้วแหละ อืม ตรงนี้มันดูไม่โอเคเลยนะครับ ต้องได้รื้อบ้านหลังนี้ออก แล้วก็รื้อตรงนี้ออก ใช่ไหม รื้อบ่อน้ำด้วยเหรอ บ่อน้ำต้องเอาไว้นะครับ โอเค แค่นี้ก็ใช้ได้เดี๋ยว ต้องขอนอนก่อน ตอนนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวก็โดนโจมตี ไม่รู้ไม่ชี้ <coughs> โอเค เช้าละ ก็ยังชั่วหน่อย อืม ยังไงต่อ คงจะต้องเอาตรงนี้ออกด้วย ตรงนี้ก็ต้องเอาออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นวิ่งผ่านไปผ่านมา อ๋อ Slender Man เฮ้ย ไม่ใช่ Enderman เรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ โอเค ขุดออกไป เรียบร้อย ตรงนี้ก็ว่างแล้วนะครับ ที่เหลือก็เหลือแค่เอาใบไม้ออก ออกไป โอเคครับ มันจะดูสวยงามขึ้นนะ โอเค ดูสวยงามขึ้นจริงครับ ใบไม้ออกไป อย่าทำจะทำฟาร์มอัตโนมัติก่อน ผมต้องลงไปหาเลสโตน แล้วก็อะไรเพิ่มอีกเยอะแยะ ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน ทำทำไม ผมก็ไม่รู้นะครับ ขุดออกเลยดีกว่า น้ำตรงนี้ไม่ได้ เอาจากน้ำสร้างก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีน้ำสร้างแล้ว น้ำสร้างบ้านผมเรียกน้ำสร้างนะครับ น้ำเป็นแหล่ง หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ โอเค ขุดออกขุดออก ไม่สวยเลยสักนิด ใครทำว่าทุเรศมาก หมาไม่มีหัว เฮ้ย ไปฟันหมาทำไม โอ้ ตาย แทนที่จะเก็บไว้เลี้ยง จะดันไปฆ่ามันเพื่ออะไรวะ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ การทำถนนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ถนนตรงนี้มันดูแบบ ไม่โอเคเลยนะ ผมว่าน่าจะต้องได้ ทำทาง ทำทางกันเหรอ ทำทางนิดนึง แต่ว่าช่างมันก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องการแร่ เพื่อที่จะทำฟาร์มอัตโนมัติ สักหน่อย ฟาร์มอัตโนมัติของผม เดี๋ยวเก็บของก่อน รู้สึกว่าของมันไม่ค่อยดีเลย ทำตรงไหนเป็นที่เก็บของดิ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ก็จะรื้อออกนะครับ ที่เก็บของเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ โอเค น่าจะได้นะครับ มีใยแมงมุมเต็มเลย โอ้ ต้องได้ ลบออก ลบออก แล้วก็วางไม้อีกทีหนึ่ง เอ้ย โอ้โห เหล็กกู วางไม่ดูเลย โอ้โห เสียไปตั้ง อะไรวะ รู้สึกว่าหัวร้อนนะครับ เหล็กผม อะไรไม่สำคัญบ้างตอนนี้ อันนี้ไม่สำคัญออกไป เฮ้ย หรือว่าเนี่ย ทิ้งไป ทิ้ง ทิ้ง เฮ้ย ของค้ำไว้ด้านบน กล่องมา กล่องเก็บของ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บเลยคราวนี้ ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะหาแร่นะผม เพราะว่าจะทำ ฟาร์มอัตโนมัตินิดหน่อย ตอนนี้มันยังไม่โอเคนะครับ ตอนนี้ที่ไม่โอเคนั่นก็คือ ฟาร์มของเราเนี่ยมันเละมาก ไม่ใช่ฟาร์มของเราดิเป็นของหมู่บ้านร้าง แล้วผมก็จะปรับตรงนั้น นะครับ ให้มันดีขึ้น ตอนนี้ก็ ต้องได้ใช้ ต้องได้ใช้แล้วล่ะ ไม้สิบสามอันเอามาเลย เพราะว่ายังไงก็ต้องได้ใช้แน่นอนนะครับ โอเค ไปกันได้ละ มีทอสดิ ทอส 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 ถ่านอยู่บ้านหลังหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ่านอยู่อีกบ้านหนึ่ง ปิดไว้ สิบสี่ ทอส ทำสิบสี่อันเลยเหรอวะ ไม่ดิ เอาเก็บไว้นิดหน่อย แล้วก็ไปเลย ทอส มันจะดีขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้ มันจะหาแร่ได้ดีขึ้นนะครับ โอเค ลงมาตรงนี้ โอ้ย ลงมักง่ายก็งี้นะครับ ไม่ต้องซาผม แล้วก็มาทางนี้ หาตรงที่ลึกที่สุดทางขวามือ ขวามือ แล้วก็ลงลึกลงตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงไหนวะ ทางนี้เหรอ ทางนี้ไปมาแล้วนะครับ ตรงไหนมันลึกดีๆวะ นี่ไง เจอแล้วนะครับ ลึกลงไป ลึกลงมาทางนี้ แล้วก็อ้อมมานี่ เฮ้ย นี่พาผมอ้อมที่เดิมกันเหรอ โอเค งั้นถ้าลึกได้แค่นี้ก็ ถ้าลึกได้แค่นี้ก็ขุดลงตรงนี้เลย นะครับ ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นมันเสียเวลานะครับ มันจะไม่ไม่โอเค อืม ขุดลงไป ให้ลึกๆ แล้วก็หาแร่หาเหล็กให้มันได้มากที่สุด ตอนนี้แร่กับเหล็กมันก็ เริ่มที่จะหดหายแล้ว เผลอไปกดเล่น ไม่ใช่ดิ เผลอกดพลาด เสียไป แปดคูณสี่นะครับผม ก็คำตอบมันก็อยู่ที่แปดคูณสี่นะ ลองคูณๆกันดู แย่เนี่ย หาได้ตั้งเยอะ ไปทำประตูเฉยเลย ประตูอะไรวะ ประตูเหล็ก แต่มันเป็นบานเจ็ดนะครับผม ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่า อะไรวะ เขาเรียกว่าหน้าต่าง นั่นแหละครับ มันก็คล้ายๆประตูแต่มันเปิดปิด เป็นเหล็ก เสียดาย แปดคูณสิบสี่ เฮ้ย เฮ้ย ฆ่ากันจะชัดแบบเนี้ย สวย น่าจะเจออะไรเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ น่าจะมีถ้ำเพิ่ม นั่นไงผมว่าละ ขุดเข้าไปเลย โอเคครับ ผมว่าผมเจอถ้ำเพิ่มนะครับ เฮ้ย เจอเลสโตนนะครับ เอาไว้ไปทำ อ่า ทำ อะไรวะ ทำไอ้ลูกสูบ แล้วก็ต้องหาสลาม เพื่อที่จะ เฮ้ย ใจเย็นดิ อุ๊ นี่ หาลูกสูบพอเลาะ เฮ้ย ดาบพัง โอ้ย ตกใจหมด อุ้ย ได้ไงวะเนี่ย มากันตอนไหนเนี่ย หึ แบบนี้อันตราย อันตราย เดี๋ยวเมื่อกี้มันถมเหล็กแล้วใช่ไหม ไม่น่าจะใช่นะ ขุดไปก่อน ตอนนี้ เจอถ้ำใหม่ด้วย ถ่านก็สำคัญเหมือนกัน ถ่านสำคัญมากในการลงเหมืองนะครับ จำไว้ มันก็ รู้แล้วที่จะบอกก็ทำไม นี้เหล็ก ได้เหล็กกับทองมาด้วยนะครับผม โอเค ได้แค่นี้มันก็ไม่พอนะ ยังเหลือตรงไหนอีก ข้างล่างนี่ นี่มันขุดได้ไหมท่านผู้ชม ผมคิดว่ามันน่าจะขุดได้ มันต้องใช้เพชรใช่ไหม น่าจะใช้ที่ขุดเพชรนะครับ ใช้ที่ขุดแบบนี้คงจะไม่ไหว โอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอะ บักใกล้ ใกล้เกินบางทีอะ creeper ก็มี ไม่เป็นไรตอนนี้ ให้มันระเบิดถ้ำให้จะดีไหม ไม่น่าดีนะครับผม เดี๋ยวก็เหล็กหายอีกนะครับ อุ้ย ลึกนะเนี่ย อุ้ย ขอแค่อย่าหลงนะ จำทางไว้เรามาจากตรงนี้นะครับผม โอเค ขุดเหล็กไป มีทอง ทองเราทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะลองทำที่บัฟไว้ที่บ้านนะ โอเค มีเป้าหมายแล้ว น่าจะทำที่บัฟได้นะ แต่มันต้องมีเพชรด้วย ลืมไป น่าจะได้ลงเหมืองยาวๆนิดหน่อย ปรับสภาพ กับสภาพที่ดูแล้วไม่น่าจะ เยอะแยะ โอเค ตรงนี้ขุดหมดแล้วใช่ไหม โอเคหมดละ ผมจะไม่พลาดนะ เพราะมันสำคัญนะครับผม มีค้างคาวด้วย เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ เออ ขุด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 เร็ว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  ดีนะเนี่ยที่ยังไม่ตาย ไม่ใช่สิ ขุดไป อาหารเหลือสามเอามาแค่สามเหรอวะ ทำไมเอามาแค่สามวะเนี่ย โอ้ย คน ถ่านอีกแล้ว ผมไม่ต้องการถ่านแล้วตอนนี้ เพชรอยู่ตามนี่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ต้องการแค่พวกเศษเหล็กนะครับ เฮ้ย ข้างบนก็มีว่ะ แต่ขอเล็มข้างล่าง ดีกว่านะครับผม ข้างล่าง มันมีเศษเหล็กเศษดินเยอะนะครับ อุ้ย ตกใจ สีแดงเชียว โอ้ เยอะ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 แบบนี้รวยละ หมดแล้วเหรอ หมดไวจัง ถ้าเจอเยอะมันก็เยอะ เจอน้อยมันก็น้อย เป็นอะไรของมัน อยากได้เยอะๆทำไง เอ้ย ตกใจ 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 มันบิน บิน แบบนี้เหรอ เอ้ย เอ้ย นี่ มองหน้า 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 เหลืออะไรอีก โอ้ เยอะจัง เดี๋ยวนะ น้ำก็เยอะ สำรวจขวาก่อนดีกว่า โอเค เหล็ก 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 เหล็กอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลย โอ้ น่าจะอยู่ตรงนั้นครับ น่าจะอยู่ข้างหลัง เฮ้ย ไม่ใช่ข้างหลังละ ตรงนี้ก็มี โบ๊ะ โบ๊ะ อุ๊ย อย่าทำให้ฉันหลอนนะ บอกตรง เฮ้ย นี่มันขุมทรัพย์ชัดๆเลย เจอแต่ของดีๆนะตอนนี้ ได้ยินเสียงซอมบี้ เฮ้ย นี่ รู้สึกหิว ค่อยๆกินนะ มันจะ มันจะหิวเร็ว อ่ะ สุดแล้ว โอเค ดีที่ฝากเหล็กไว้ให้อันสุดท้าย ไว้ให้ตอนสุดท้าย หึ มีเสียงซอมบี้ น่าจะมีสปาวหรือเปล่า ถ้ามีนี่ดีเลยเนี่ย ผมจะได้แบบ ทำที่ไว้ฟาร์ม เนื้อฟาร์มเหล็กเล่น มันชอบ drop เหล็กนะ สำหรับ ไอ้ซอมบี้เนี่ย ดีมากเลย น่าจะเจออยู่มั้งถ้ามาขนาดนี้นะ นะครับ นี่ก็มาแล้วก็ปิดไว้ โอ้ ลึกจริง อืม อ๋อ ตันทางงั้นเหรอ อย่าปิดทางผมก็พอนะ เรียบร้อยไม้หมด ไม่หมดไม่หมดยังเหลือ ไปได้ต่อนะครับผม ไปกันต่อยาวๆนะครับ ตรงนี้ อุ้ย ลึกนะเนี่ย เฮ้ย ลึก เฮ้ย ลึก เฮ้ย ลึก อ้าว สุด ตอนจะสุดมันก็สุด ปืบ ถ้าสุดแล้วก็ปิดไว้ดีกว่า อืม โอเค ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมา ห้าสิบห้าอัน น่าจะโอเคนะครับ บางทีก็อาจจะสร้างโกเลมไว้ป้องกันบ้านเรา ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ โอเค สำรวจหมดแล้วนะครับ สำหรับตรงนี้ ต่อไปตรงไหน ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือสำรวจแล้วนะครับ อืม โอ้ย ตอนนี้ต้องกลับขึ้นไปข้างบนก่อน ดีกว่า กลับขึ้นไปข้างบนก่อน ตรงไหนวะเนี่ย ข้างบน ตรงนี้มันน่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วหรือยังวะ มันเหมือนจะมีข้างบนที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ ข้างบนตรงไหนวะ ฮะ ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ละ ไปกันดีกว่า ฮึบ โอเค ขึ้นไปข้างบนกันก่อนนะครับ นะครับ อุ้ย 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 แบบนี้ไม่ได้ โอ้ เรียบร้อย เฮ้ย โดน creeper เพื่อนเองไม่ตาย แต่โดนดาบฆ่าตายบอกเลย ขึ้นทางไหนวะเนี่ย ขึ้นน่าจะทางนี้มั้ง ใช่วะ ใช่ดิ ใช่ เฮ้ยหลงนะเนี่ยหลงนะเนี่ยหลงนะเนี่ย อุ้ยธนู enchant ธนู enchant อ่ะ เฮ้ย นี่ นี่ เริ่มรู้สึกว่าหัวร้อน การหลงทาง หลงทางแบบนี้ อู้ไม่หลงนี่โอเคถึงแล้ว อืม เคลียร์หมู่บ้านก่อนรู้สึกว่าจะเละ เละมาก ผมบอกเลย เละจริงแล้วก็รกด้วย ต้องจัดการเยอะ เหล็กไว้ตรงนี้ เตาเผา เผาข้างบนแล้วกัน ยี่สิบเอ็ดอันเอาไว้ข้างบนเลย เผาไป รู้สึกว่าแคบนะ <coughs> แต่ก็ ช่างมันนะยังทำได้อยู่นะครับผม สามอีก สี่
โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมนี่ก็หมดเวลาของผมอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ